สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้ออีกแล้วนะคะ ในช่วงอาหารการกิน วันนี้อ้อจะพาทำขนมจีนน้ำยาพันผักนะคะ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านหรือว่าอาหารที่ครอบครัวอ้อทำกินอยู่บ่อยครั้งนะคะ เรามาดูกันเลยว่าวัตถุดิบของวันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย วัตถุดิบของเรานะคะ ประกอบไปด้วยพริกแกงใต้ค่ะ ถั่วบดหยาบๆค่ะ หมูบดค่ะ ปริมาณสามขีด ไข่ไก่ค่ะ สองฟอง หรือว่าจะเป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ เครื่องปรุงประกอบไปด้วยน้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส เกลือ แล้วก็กะทิ ผงชูรสบ้านไหนไม่กินก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผัก แล้วก็ขนมจีนค่ะ วิธีทำไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะพริกแกงค่ะ ลงไปผัด ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ หมูบดค่ะ เราจะผัดหมูบดนะคะให้สุก ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หมูสุกนะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย หรือว่าจะเป็นกะทิสดก็จะยิ่งทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกัน
ปรุงรส ถั่วนะครับถั่ว
ก่อนอื่นเลยเราใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชา ผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลนะคะ ก็จะใส่สักประมาณ หนึ่ง สองทัพพีค่ะ เพราะว่าน้ำยาขนมจีน ตัวนี้นะคะ ก็จะมีรสออกหวานๆ ใส่ไข่นะคะ นี่ไข่สองฟองที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตีค่ะ จากนั้นคนก่อนนะคะ คนให้เขาหมุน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  แล้วเราก็จะค่อยๆเท เพื่อที่จะให้เขาได้เป็นเส้นนะคะ เป็นเส้น น้ำขนมจีนของเราก็จะข้นขึ้น นี่คะ น้ำขนมจีนก็เริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะ ความหวานความเค็มนะคะ เข้มข้นพอแล้ว เราก็ ใส่ถั่วลิสงค่ะ ถั่วนะคะ ใส่เข้าใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาพันผักนะคะ เรามารีวิวกันเลยนะคะ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน ค่ะ อร่อยไหมคะ เคยกินไหมคะ
นี่จับที่สามแล้วนะคะ อร่อยมาก เผ็ดไหมเผ็ด เผ็ดเหรอ เผ็ดแต่ว่าเผ็ดไม่มาก
อร่อยไหม มันจะอร่อยละกินไปหลายจับแล้ว ผักก็กรอบนะคะ มันก็จะมีรสชาติเป็นไงบ้าง น้ำขนมจีน บอก เผ็ดอย่างเดียวเลยเหรอ มีรสชาติอื่นไหม
อืม
อืมชิมอีกดิ แล้วจะมีรสออกหวานนะคะ หวานแล้วก็ มันๆนะคะ หอมหอมกะทิแล้วก็ พริกแกงที่เราผัด ก็คือ ทั่วไปตามครัวเรือนหรือว่าบ้านหลังอื่นเขาทำนะคะเขาจะเน้นหวานมาก แต่นี่จะไม่หวานมาก จะออกหวานนิดๆนัวหน่อยๆนะคะ แต่ว่า ถ้าชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาล ให้มาก ก็แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าให้รู้ว่า รสชาติมันจะออกหวานหวานนำ ขนมจีนน้ำ พันผัก มันจะเข้ากับ ผักนะคะ เป็นไงบ้าง
ติดใจเลย
ติดใจเลย เดี๋ยววันหน้าทำอีกเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อแล้วก็ข้าวเหนียวต้องขอลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอการทำอาหารนะคะเรื่องอาหารการกินของเรานะคะ ก็ อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ติดตาม
ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย